ก็จะไม่ค่อยได้ยินแต่ว่าเสียงขนมเนี่ยปุ๊บ อ่าเห็นไหม ได้ยินเสียงขนมสูงขนมปุ๊บอ่าตาโตทันที จริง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  อืมหัวหอมแล้วนะ จุ๊บก่อนนะ จุ๊บก่อนนะ ไหนมองพี่ๆก่อนจุ๊บกันก่อน อืม จุ๊บก่อน โอเคเอามองพี่ๆนะทีนี้พ่อจะให้จุ๊บนะ จุ๊บก่อน เงยงอมเงยมา โอเค ฝึกฝึกฝึก จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บหันมาเงยหน้ามา สวัสดีครับพี่วันธนา วันนะวันทา วันทา อุ้ยจะตกนะ นั่งเฉยๆอะไรนะ จุ๊บจุ๊บสวัสดีครับสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน ไม่พี่วันนาไปแล้ว ตัวอะไร มันหมดสภาพมัน สวัสดีฮะสวัสดีฮะผมชื่อก้อนทองเอ้ยผมชื่อส้มส้มฮะไม่มีชื่อฮะ ผมชื่อส้มส้มฮะมีหูบินด้วยฮะ ชิบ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  ชิบชิบ อย่าตกนั่งดีๆมองเขาหน่อยมองมองมองพี่พี่ก่อน สวัสดีฮะ ฮัลโหล ฮัลโหล อืม รับเลี้ยงมาครับไม่ได้ไปเก็บน้องมา น้องมีพี่น้องสามตัว แต่จับได้แค่ตัวเดียวเขาห่วงตัวมากเลย มีพี่ๆอีกสองตัวอยู่บ้าน อยู่หลังวัดบ้านหลังวัด เป็นแมวจร เป็นแมวจร จับยากมากวิ่งหนีกันให้แบบหืม ตัวตึงเลยล่ะ ได้แผลมาหนึ่งแผลนี่ตรงนี้เนี่ยจับ จับเขาแล้วมันกัด มันไม่เชื่อเขาไม่เชื่องเลยพี่น้องเขาไม่เชื่องเลย มีตัวนี้ตัวเดียวที่ว่าเออจับง่ายสุด เอามาก็ยังไม่สนิทกันหรอกครับต้องขังกรงไว้สองวัน <laughs> แล้วก็จับ ให้อาหารเม็ดอาหารเปียก กว่าจะสนิทกันขนาดนี้นะ ต้องใช้เวลานะครับ บอกสิ ต้องใช้เวลานะครับพ่อ <laughs> ผมไม่เชื่อใจพ่อฮะ <laughs> ตอนนี้เชื่อใจยัง เชื่อใจยัง เชื่อใจหรือยัง ตอนนี้เชื่อใจแล้วเหรอ นั่งเฉยๆเนี่ย สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ส้มเป็นแมวจร ไปเอามาจากบ้านป้า ยังมีพี่น้องอีกสองตัว สองหรือสาม สองหรือสาม มีสี่ตัวเหรอ มีสามตัว เหลือพี่น้องส้มอีกสองตัว แล้วก็พี่ลายลายอีกตัวหนึ่ง อืม ฝึกก่อน ฝึกก่อน ฝึก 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 นั่งสมาธิก่อน ฝึก อืม นั่งเฉยๆ อืม ฟิน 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 ตรงนี้ มาตรงนี้ ฟินบอก หยุด มาจงมาจุ๊บ มาจุ๊บมาจุ๊บ ที่บ้านพี่มีกี่ตัวครับ มีน้องแมวเลี้ยงไหม ถามที พี่พี่มีแมวกี่ตัว ไม่ไม่ไม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ